อันนี้คือน้องสานฝันนะครับ FC แฟนคลับทุกคนก็คงน่าจะรู้ดีเพราะว่าน้องสานฝันเป็นลูกของแม่เหมือนฝัน
ครับ
แล้วก็ฝั่งพ่อก็คือ
เงินอุทัยครับ
เงินอุทัย
เสือสายเงินอุทัย
แล้วก็
ความสูง
เดิมทีครั้งน้อยๆอ่ะตัวน้อยๆอ่ะที่แบบว่าเพิ่งหย่านมแม่เนาะตอนนั้นเนาะก็มีการ ขอแบ่งจากพี่ดำเนาะให้กับทางพี่เจครับในราคา2กิโลครับ2กิโลก็นี่แหละครับเป็นการรู้สึกว่าแม่เหมือนฝันเนี่ยเป็นควายที่มีในระดับแกรนด์แชมป์อ่ะ
ครับ
ไล่สคริปต์เลยครับพี่น้องให้ข้อมูลอะไรบ้างในเรื่องของ ข้อมูลตรงนี้ครับหยิบยกให้พี่น้องฟัง
พี่น้องให้มาก็คือเจ้าสานฝันนะครับ
ครับ
พ่อพันธุ์ของเขาคือเจ้าเงินอุทัยครับ
ครับพ่อของเขาก็คือเจ้าเงินอุทัย
ใช่ครับ
ครับอันนี้คือตัวเมียนะครับความสูงนี่คือนี่หลานๆว่ามี160ขึ้นไปแล้วนะนี่ครับมี160ขึ้นแล้ว
ครับ 60 ขึ้นครับ
ในเรื่องของแข้งขาที่ใหญ่มากในขาที่
ใช่ครับ
ดูเป็นท่อน แม่นี่มีเสน่ห์ในเรื่องของหน้าเขานะถ้าบอกเลยว่าแม่เหมือนฝันหน้าเขาเหมือนใครในประเทศหลานล่าก็ยังจับหน้าเขาของแม่เหมือนฝันยังไม่เห็นเหมือนกันเพราะรู้สึกว่าแม่เหมือนฝันเป็นหน้าเขาที่ดูแล้วมีความสวย เหมือนเป็นควายที่มีความ ที่เป็นหน้าเขาทรงสวยมากครับของน้องสานฝันครับก็จะมีความสวยแล้วก็นี่ครับสรีระเป็นยังไงพี่บอยชอบไหมในเรื่องของความสุขที่เราได้เห็นตอนนี้ครับ
ครับ ครับ
นี่เห็นหลานเลยครับ
ชอบครับสูง smooth
ในการเข้าสนามเราจะไปที่ไหน พี่ประหลัด
งานจะเริ่มงานแรกไปเดือนหน้าครับ
ครับไป
ต้นเดือนหน้าครับงาน101ครับ
จังหวัดร้อยเอ็ด
งาน ครับ
11 12นี้ครับ
อัปเดตแล้วนะครับทุกคน
ฝากติดตามสานฝันด้วยนะครับ
กับอายุวัยตอนนี้อยู่ที่
3 ปีครับ
3 ปีแล้วเนาะ
อายุ3 ปี
3 ปี
ฟันแท้หนึ่งคู่ครับ
ครับนี่ก็จะเป็นความงามเลยทุกคนครับเป็นยังไงบ้างหลานชอบนะจริงๆหลานชอบ
ครับ
ก็เป็น FC น้อง สานฝันมาตั้งแต่ยังน้อยเลยครับก็
สานฝันครับ ครับผม
วันนั้นน่ะหลานได้มีโอกาสครับมาดูควายที่คอกของพี่ดำก็มีตัวนี้ครับที่สะดุดตาที่สุดนะแต่ยังไม่รู้ตอนนั้นน่ะยังไม่รู้ว่าทางพี่เจณธิดาฟาร์มที่อยู่ไทยจะมาขอแบ่งตัวนี้
ครับ ใช่ครับ
คือบังเอิญหลานก็เห็นเดินเดินเลยมันจะมีตัวที่สะดุดตาก็คือแม่ต้น
แม่ต้น
กับแม่เหมือนฝันเป็นแม่ของน้องสานฝันเพราะตอนนั้นน่ะประกายในเรื่องของความงามยังไม่เท่าน้องสานฝันนี่ครับแต่พอ
ครับ
เขาใหญ่มาอายุ หลายขึ้นนะครับอายุที่เยอะขึ้นก็เนี่ยครับในความสง่างามก็ไม่ทิ้งแม่เลยครับแล้วก็อย่างแม่เหมือนฝันก็จะมีลูกอย่างวันชนะเนาะ
ครับ ครับ
วันชนะแล้วก็หลายๆตัวครับที่แล้วล่ะเหมือนเก็บข้อมูลได้หมดก็ต้องฝากให้ทุกคนถ้ารู้จักก็คอมเมนต์ด้วยนะครับเพราะว่าวันนี้ผู้จัดการไม่อยู่ครับผู้ให้ข้อมูล
<laughs> ใช่ครับ
ไม่ได้ให้
หมดเท่าไหร่
ไม่หมด
<laughs> ไม่ให้หมด พอจะ
รู้ตัวครับ
คร่าว
ครับนี่ก็พูดถึงในเรื่องของ
รู้
อัตลักษณ์เนาะอัตลักษณ์อุดมทัศนีควายไทยก็จะบอกว่าเขาก็มาดีนะมาดี
หน้า
ครับ
คอก็มีตาแต้มแก้มจ้ำขาสวยเลย แล้วก็ตัวนี้ถ้าจะบอกว่าประกวดก็จะประกวดอะไรครับ จะประกวดที่เป็นควายงามหรือว่าควายยักษ์
รุ่น
ควายงามครับควายงามควายยักษ์ครับ
ครับนี่ก็จะไปได้ทั้งสองทางเลยเนาะแล้วก็เราทำเนื้อทำตัวงานอะไรนะ
ครับ
งานร้อยเอ็ดครับ
งานร้อยเอ็ดก็นี่ครับจะให้ทุกคนได้เห็นที่สนามครับฝากด้วยครับ
จังหวัดร้อยเอ็ด
ฝากสานฝันด้วยครับ
ทีมงานของทางพี่ดำช่างทองฟาร์มนะครับถ้ามุกดาหารขึ้นชื่อก็ต้องช่างทองฟาร์มนะเพราะว่าฟาร์มของพี่ดำเนี่ยน่าจะเป็น
ใช่ครับ
ใหญ่แล้วล่ะ
ครับใช่ครับ
ถือว่าเบอร์หนึ่งของ ที่มุกดาหารแล้วเนาะ
มุกดาหาร ใช่ครับ
ครับนี่ครับในเรื่องของท้ายนะครับ ทุกคนที่เป็น FC แฟนคลับของสานฝันครับก็จะได้เห็นในเรื่องของสรีระความโตเนาะแล้วก็พัฒนาการในเรื่องของเนี่ยครับอายุวัยที่จะต่อเนื่องเรื่อยๆ
ครับ
แล้วก็เนี่ยครับมือน้ำที่อยู่ด้วยก็จะเป็น พี่ประหลัดนะครับก่อนหน้านี้ก็คุยกับพี่หน่องนะคุยกับพี่หน่องในเรื่องของการที่จะเตรียมในการทำสคริปต์ในการทำคอนเทนต์ dialogue ไหนที่พอพูดได้อ่ะพี่บอยก็จะมีการพูดแล้วก็
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ
งานไหนถ้าบางทีพี่ดำไม่ได้ ไปอยู่ในงานหรือว่าพี่หน่องไม่ได้ไปอยู่งาน ก็จะมีพี่บอยนี่นะครับเป็นคนที่ entertain
ครับ
คุยในเรื่องของชุดพันธุกรรมอย่างบิ๊กเบิร์ดเนาะอย่างบิ๊กเบิร์ดเป็นต้นเลยนะครับก็จะมีพี่บอยนี่แหละครับแล้วก็คนจูงควายก็จะเป็นพี่ประหลัดเลยนี่ครับน้องฝันฝัน
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
เนื้อตัวที่มางามมากก่อนที่จะดูต่อต้องไปดูน้องของน้องสานฝันก่อน
ครับ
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 เนาะ
บิ๊กแบ็คครับ
บิ๊กแบ็คบิ๊กแบ็ค
บิ๊กแบ็ค
ลูกชายของบิ๊กเบิร์ดครับ
ไปดูครับตัวผู้ตัวผู้แต่ต้องบอกว่าเสน่ห์มาเลยนะไปดูตัวต่อครับทุกคน
ตัวผู้